สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 7 แล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆนะคะ มีมาทั้งหมด 30 กว่ารายการจ้ะพี่จ๋า เป็นพระเลี่ยมกรอบกันน้ำทั้งหมดเลยนะคะ รายการละ 400 บาท 3 องค์ 1,000 บาท ส่งฟรีมีปลายทางจ้ะพี่จ๋า ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะพี่ หรือแอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะพี่ น้องอายพระบ้าน EP ที่ 7 400 บาท 3 องค์ 1,000 บาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตซูมจ้า รายการที่ 1 นะคะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมแอด ID Line ได้เลยนะคะ รายการที่ 1 หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ ปี 2473จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 พระสมเด็จจ้ะพี่จ๋า พระสมเด็จน่าจะวัดระฆังนะคะพี่ เนื้อหาตามรูปเลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 3จ้ะพี่ รายการที่ 3 หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะพี่จ๋า พระครูวิริยกิตินะคะ ปี 2511จ้ะพี่ รายการที่ 3 ค่ะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่4จ้ะพี่ รายการที่4หลวงพ่อเอียค่ะพี่ หลวงพ่อเอียนะคะ รายการที่4วัดบ้านด่านนะคะ เอ๊ะมันกรอบมันสะท้อนเนาะพี่หนูก็ไม่รู้จะหันไฟไปทางไหน ต่อไปค่ะรายการที่5ค่ะ รายการที่5เหรียญเจ้าสัวค่ะ ขออภัยค่ะเหรียญอาแปะลงสีค่ะ ไปละ เหรียญอาแปะลงสีจ้ะพี่ ปี26จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่6ค่ะ หลวงพ่อเพชรจ้ะพี่ เกาะพะงันนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่7จ้ะพี่ หลวงพ่อหน่ายค่ะ วัดบ้านแจ้งอยุธยาจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่8จ้ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธจ้ะ วัดบ้านไร่นะคะ ปี19จ้ะพี่ วันนี้มาบ่ายเลยนะคะ ลูกสาวหยุดเรียน ก็จะวุ่นวายนิดนึงค่ะพี่ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่9จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อสุขค่ะ วัดโพไซทองจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะ หลวงปู่ทิมเจริญพรล่างค่ะ ปี17จ้ะพี่ วัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่11ค่ะ พระสมเด็จจ้ะพี่ วัดระฆังค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่12จ้ะ อาจารย์เนืองค่ะ วัดจุฬามณีจ้ะ ปี2511จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่13จ้ะ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่14จ้ะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่15ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปี20จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่16ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ วัดช่องแคปี17ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ปี2482ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะ ปิดตาพังพการค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่19ค่ะ หลวงพ่อหน่ายค่ะ วัดบ้านแจ้งจ้ะ อีกหนึ่งรายการนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่20ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่21ค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะ วัดไทรทองกาญจนบุรีค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่22ค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่23ค่ะ หลวงปู่ทิมเจริญพรบนค่ะ ปี17จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 24 ค่ะ เหรียญ หลวงพ่อคงรุ่นห้าเสือค่ะ ปี 21จ้ะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปี 03 ค่ะ วัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 26 ค่ะ หลวงปู่ทิมอีกหนึ่งรายค่ะ อีกหนึ่งรายการจ้ะพี่ เจริญพรล่างปี 17 นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองจ้ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่วัดสัตหีบค่ะ ปี 2473 จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 28 จ้ะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 29 จ้ะ เหรียญฤาษีลิงดำจ้ะ ปี 21 จ้ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 30 จ้ะพี่ หลวงปู่หลิวอีกหนึ่งรายการจ้ะ ดูไม่ชัดเนาะพี่เนาะเพราะว่าปกติหนูไม่ค่อยได้เอาพระเลี่ยมกรอบมาไลฟ์ค่ะ ส่องไม่ค่อยเป็นเนาะพี่เนาะ มันเลยแบบ <laughs> มึนหัวหน่อยนะคะพี่ นานๆจะได้พระเลี่ยมกรอบกันน้ำมานะคะพี่ ไม่ได้ได้มาบ่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่31จ้ะพี่จ๋า ฤาษีลิงดำอีกหนึ่งรายการค่ะ ปี21จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่32รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่32หลวงพ่อผางค่ะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมแอด ID Line ได้เลยนะคะปี12จ้ะพี่จ๋า พี่ๆท่านใดสะดวกโทรนะคะโทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะหรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะพี่ น้องอายพระบ้าน EP ที่7นะคะ400 บาท3องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ส่งฟรีมีปลายทางนะคะขออภัยพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพระเลี่ยมกรอบส่องไม่ค่อยชัดนะคะพี่หนูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ พี่ๆท่านใดสนอกสนใจนะคะแอด ID Line ได้เลยนะคะขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า